บ่ได้ปล่อยนำไว้นำมันต้นหญ้าเด้บ่ได้ปล่อยไว้นำต้นหญ้าอันคือจั่งปลาทั่วไปเด้พี่น้อง อมไว้บ่ออกมาเป็นตัวอ่อนหากินนั่นพันกุ้งพันปูอยู่ทางพุ่นเขาปล่อยปูปล่อยหยังไว้มันก็ไปหากินระบบนิเวศเขาปลาหมอคางดำว่าซั่นตะกี้แต่ก่อนมันเป็นปลาหมอไปเฮ็ดแดดเดียวซะเฮ็ดหยังกินก็ได้หลายอย่างหลายแนวบ่อึดแต่เมนูสิเฮ็ดจะว่าบ่พี่น้องข้อยว่านะมันน่ะนะสิหนีบ่ทันนี่บ่ต้องว่ากำจัดยากคือจั่งบักหอยสากันดีดีพ่อกับลูกอมกันไว้ในในปากพี่น้องเออมันอมกันไว้ในปากตัวแม่หันมีเชอรี่โอ้ยอยากให้มันเลี้ยนเชิญมาเดี๋ยวนี้เฮาได้เลี้ยงขายบักหอยเชอรี่เนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงว่าซั่นจกขายว่าซั่นโลนึงตั้งหลายบาทเอาไปใส่ตำมั่วตำซั่วมันดับแนวไปเฮ็ดแดดเดียวซะเฮ็ดหยังกินก็ได้หลายอย่างหลายแนวบ่อึดแต่เมนูสิเฮ็ดจะว่าบ่พี่น้องข้อยว่านะมันน่ะนะสิหนีบ่ทันนี่บ่ต้องว่ากำจัดยากคือจั่งบักหอยเชอหมู่เจ้าเห็นข่าวบ่พี่น้องปลาหมอคางดำคือโพดคือโพแท้พูนอยู่ทางสมุทรปราการอยู่ทางใดทางภาคใต้ทางใดพุ่นมันขึ้นไปทางพุ่นหน้าที่อุ้มท้องซื่อไข่ออกมาตัวตัวเถิกตัวพ่อนั่นไปอมไว้โลดอมไว้เสี่ยงไว้หน้าที่อุ้มท้องซื่อไข่ออกมาตัวตัวเถิกตัวพ่อนั่นไปอมไว้โลดอมไว้เสี่ยงไว้หากินนั่นพันกุ้งพันปูอยู่ทางพุ่นเขาปล่อยปูปล่อยหยังไว้มันก็ไปหากินระบบนิเวศเขาปลาหมอคางดำว่าซั่นตะกี้แต่ก่อนมันเป็นปลาหมอเชอรี่โอ้ยอยากให้มันเลี้ยนเชิญมาเดี๋ยวนี้เฮาได้เลี้ยงขายบักหอยเชอรี่เนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงว่าซั่นจกขายว่าซั่นโลนึงตั้งหลายบาทเอาไปใส่ตำมั่วตำซั่วมันดับแนวเออมันเก่งมันอยู่ได้สู่น้ำน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยน้ำหยังมันก็อยู่ได้มันบ่เรียกน้ำว่าแต่มันได้อยู่จะเบิ่งดูมันมาเก่งแท้ยายแม่ล่ะว่ามึงซะแม่นมึงหูจักความแท้เนาะภาษาปลาหมอคางดำให้มันมาพ้อภาคอีสานเบิ่งแหน่ให้มันมาเจอคนอีสานเบิ่งแหน่นับประสาสีพี่น้องโดนไปโดนมามันเลยแก่เขาเลยเอิ้นปลาหมอคางดำปลาหมอคางดำเออยายไหมศึกษามาแล้วฟังมาแล้วเบิ่งมาแล้วบัดทีนี้ยายไหมว่ามันคือบ่ลงมาทางภาคยายไหมล่ะว่ามึงซะแม่นมึงหูจักความแท้เนาะภาษาปลาหมอคางดำให้มันมาพ้อภาคอีสานเบิ่งแหน่ให้มันมาเจอคนอีสานเบิ่งแหน่นับประสาแค่ไปพุ่นสมุทรปราการสมุทรสาครพุ่นทางพุ่นน้ำเค็มน้ำหยังพุ่นมันไปเด้อพี่น้องเด้อโอ้บักอันนี้หูจักความหลายยังวะไปเฮ็ดแดดเดียวซะเฮ็ดหยังกินก็ได้หลายอย่างหลายแนวบ่อึดแต่เมนูสิเฮ็ดจะว่าบ่พี่น้องข้อยว่านะมันน่ะนะสิหนีบ่ทันนี่บ่ต้องว่ากำจัดยากคือจั่งบักหอยเสือหมู่เจ้าเห็นข่าวบ่พี่น้องปลาหมอคางดำคือโพดคือโพแท้พูนอยู่ทางสมุทรปราการอยู่ทางใดทางภาคใต้ทางใดพุ่นมันขึ้นไปทางพุ่นไปเฮ็ดแดดเดียวซะเฮ็ดหยังกินก็ได้หลายอย่างหลายแนวบ่อึดแต่เมนูสิเฮ็ดจะว่าบ่พี่น้องข้อยว่านะมันน่ะนะสิหนีบ่ทันนี่บ่ต้องว่ากำจัดยากคือจั่งบักหอยเสือมันจังบ่มาทางเฮาแท้มันก็ฮู้จักความมันก็หนีตายคือกันมันรู้แล้วว่าถ้ามาทางภาคอีสานมันสิเป็นจั่งใดมันเลยเจิดขึ้นทางเทิงพุ่นไปหาน้ำทะเลมันล่ะบ่ลงมาทางบ้านเฮามันบ่ลงมาทางภาคอีสานข้อยว่าข้อยอยากเรียนเชิญมันให้มันลงมาทางภาคอีสานเบิ่งแหน่ คือสิไปกำจัดอีหยังยากแท้เป็นผุนไปหาบ่หลุดมาทางภาคอีสานเมืองแท้มันก็ฮู้จักความเด้ มันก็ฮู้จักความเด้พี่น้องมันหนีขึ้นไปทางพุ่น หนีขึ้นไปทางทะเลทางพุ่นมันอยู่ได้สู่น้ำเด้มันเป็นตัวน้อยลูกน้อยๆเป็นนั่นอีหยังปลาอ่อนปลาน้อยปลาลูกคอกหั่นปลาลูกคอกปลาคางดำ มันก็อมไว้พ่อมันน่ะนะ โอ้ยมึงจะเฮ็ดแดดเดียวซะเฮ็ดหยังกินก็ได้หลายอย่างหลายแนวบ่อึดแต่เมนูสิเฮ็ดจะว่าบ่พี่น้องข้อยว่านะมันน่ะนะสิหนีบ่ทันนี่บ่ต้องว่ากำจัดยาก คือจังบักหอยเสื้อบ่หลุดมาทางภาคอีสานเมืองแท้มันก็ฮู้จักความเด้ มันก็ฮู้จักความเด้พี่น้องมันหนีขึ้นไปทางพุ่น หนีขึ้นไปทางทะเลทางพุ่นมันอยู่ได้สู่น้ำเด้สีพี่น้อง โดนไปโดนมามันเลยแก่เขาเลยเอิ้นปลาหมอคางดำ ปลาหมอคางดำเออยายไหมศึกษามาแล้วฟังมาแล้วเบิ่งมาแล้วบัดทีนี้ยายไหมว่ามันคือบ่ลงมาทางภาคมันล่ะบ่ลงมาทางบ้านเฮามันบ่ลงมาทางภาคอีสาน ข้อยว่าข้อยอยากเรียนเชิญมันให้มันลงมาทางภาคอีสานเบิ่งแหน่ คือสิไปกำจัดอีหยังยากแท้เป็นผุนไปหาเออมันเก่งมันอยู่ได้สู่น้ำ น้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยน้ำหยังมันก็อยู่ได้มันบ่เรียกน้ำว่าแต่มันได้อยู่จะเบิ่งดูมันมาเก่งแท้ หมู่เจ้าเห็นข่าวบ่พี่น้องปลาหมอคางดำ คือโพดคือโพดแท้ พูนอยู่ทางสมุทรปราการอยู่ทางใดทางภาคใต้ทางใดพุ่นมันขึ้นไปทางพุ่นมันเป็นตัวน้อยลูกน้อยๆเป็นนั่นอีหยังปลาอ่อนปลาน้อยปลาลูกคอกหั่นปลาลูกคอกปลาคางดำ มันก็อมไว้พ่อมันน่ะนะ โอ้ยมึงจังบ่หลุดมาทางภาคอีสานเมืองแท้มันก็ฮู้จักความเด้ มันก็ฮู้จักความเด้พี่น้องมันหนีขึ้นไปทางพุ่น หนีขึ้นไปทางทะเลทางพุ่นมันอยู่ได้สู่น้ำเด้หยัง มันจังบ่มาทางเฮาแท้มันก็ฮู้จักความมันก็หนีตายคือกัน มันรู้แล้วว่าถ้ามาทางภาคอีสานมันสิเป็นจั่งใด มันเลยเจิดขึ้นทางเทิงพุ่น ไปหาน้ำทะเลหากินนั่นพันกุ้งพันปูอยู่ทางพุ่น เขาปล่อยปูปล่อยหยังไว้มันก็ไปหากินระบบนิเวศเขาปลาหมอคางดำว่าซั่นตะกี้แตะก่อนมันเป็นปลาหมอ หมู่เจ้าเห็นข่าวบ่พี่น้องปลาหมอคางดำ คือโพดคือโพดแท้ พูนอยู่ทางสมุทรปราการอยู่ทางใดทางภาคใต้ทางใดพุ่นมันขึ้นไปทางพุ่นอีสานแหน่ อยากให้มันลงมาทางภาคอีสานแหน่สิเอามาอยู่ในไหซะคือสิเชอรี่ โอ้ยอยากให้มันเลี้ยนเชิญมาเดี๋ยวนี้เฮาได้เลี้ยงขายบักหอยเชอรี่เนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงว่าซั่นจกขายว่าซั่นโลนึงตั้งหลายบาทเอาไปใส่ตำมั่วตำซั่วมันดับแนวหน้าที่อุ้มท้องซื่อไข่ออกมาโตโตเถิกโตพ่อนั่นไปอมไว้โลดอมไว้เสี่ยงไว้หากันดีๆ พ่อกับลูกอมกันไว้ในในปากพี่น้อง เออ มันอมกันไว้ในปาก ตัวแม่หันมี หมู่เจ้าเห็นข่าวบ่พี่น้องปลาหมอคางดำ คือโพดคือโพดแท้ พูนอยู่ทางสมุทรปราการอยู่ทางใดทางภาคใต้ทางใดพุ่นมันขึ้นไปทางพุ่น บ่ได้ปล่อยน้ำไว้น้ำมัน ต้นหญ้าเด้บ่ได้ปล่อยไว้นำต้นหญ้าอันคือจั่งปลาทั่วไปเด้พี่น้อง อมไว้ บ่ออกมาเป็นตัวอ่อนไปพุ่นสมุทรปราการสมุทรสาครพุ่นทางพุ่นน้ำเค็มน้ำหยังพุ่นมันไปเด้พี่น้องเด้อ โอ้บักอันนี้ฮู้จักความหลายยังวะ หากินนั่นพันกุ้งพันปูอยู่ทางพุ่น เขาปล่อยปูปล่อยหยังไว้มันก็ไปหากินระบบนิเวศเขาปลาหมอคางดำว่าซั่นตะกี้แต่ก่อนมันเป็นปลาหมอ มันละบ่ลงมาทางบ้านเฮามันบ่ลงมาทางภาคอีสาน ข้อยว่าข้อยอยากเรียนเชิญมันให้มันลงมาทางภาคอีสานเบิ่งแหน่ คือสิไปกำจัดอิหยังยากแท้เป็นมันไปหาอีสานแหน่ อยากให้มันลงมาทางภาคอีสานแหน่สิเอามาอยู่ในไหซะคือสิพากันดีดี พ่อกับลูกอมกันไว้ในในปากพี่น้อง เออ มันอมกันไว้ในปาก ตัวแม่หันมิ ข้อยอยากให้มันมาทางภาคอีสานนี่นะ มันสิได้หนีตายคือจั่ง หมู่เจ้าเห็นข่าวบ่พี่น้องปลาหมอคางดำ คือโพดคือโพดแท้ พูนอยู่ทางสมุทรปราการอยู่ทางใดทางภาคใต้ทางใดพุ่นมันขึ้นไปทางพุ่นว่าแม่นบ่ล่ะ ลองมึงมาทำไมบักคางดำนี่ ข้อยก็อยากพ้อคือกันนะบักคางดำนี่ เลี้ยงก็เลี้ยงง่ายตายก็ตายยากพี่น้องดีบ่ดีปกป้องรักษาเฮ็ดแดดเดียวซะเฮ็ดหยังกินก็ได้หลายอย่างหลายแนวบ่อึดแต่เมนูสิเฮ็ดจะว่าบ่พี่น้องข้อยว่านะมันน่ะนะสิหนีบ่ทันนี่บ่ต้องว่ากำจัดยาก คือจั่งบักหอยเสือหยัง มันจั่งบ่มาทางเฮาแท้มันก็ฮู้จักความมันก็หนีตายคือกัน มันรู้แล้วว่าถ้ามาทางภาคอีสานมันสิเป็นจั่งใด มันเลยเจิดขึ้นทางเทิงพุ่น ไปหาน้ำทะเลว่าแม่นบ่ล่ะ ลองมึงมาทำไมบักคางดำนี่ ข้อยก็อยากพ้อคือกันนะบักคางดำนี่ เลี้ยงก็เลี้ยงง่ายตายก็ตายยากพี่น้องดีบ่ดีปกป้องรักษามันละบ่ลงมาทางบ้านเฮามันบ่ลงมาทางภาคอีสาน ข้อยว่าข้อยอยากเรียนเชิญมันให้มันลงมาทางภาคอีสานเบิ่งแหน่ คือสิไปกำจัดอิหยังยากแท้เป็นมันไปเฮ็ดแดดเดียวซะเฮ็ดหยังกินก็ได้หลายอย่างหลายแนวบ่อึดแต่เมนูสิเฮ็ดจะว่าบ่พี่น้องข้อยว่านะมันน่ะนะสิหนีบ่ทันนี่บ่ต้องว่ากำจัดยาก คือจั่งบักหอยเสือ บ่ได้ปล่อยนำไว้นำมัน ต้นหญ้าเด้บ่ได้ปล่อยไว้นำต้นหญ้าอันคือจั่งปลาทั่วไปเด้พี่น้อง อมไว้ บ่ออกมาเป็นตัวอ่อนเออมันเก่งมันอยู่ได้ซุน้ำ น้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยน้ำหยังมันก็อยู่ได้มันบ่เรียกน้ำว่าแต่มันได้อยู่เจ้าเบิ่งดูมันมาเก่งแท้มันบ่หลุดมาทางภาคอีสานเมืองแท้มันก็ฮู้จักความเด้ มันก็ฮู้จักความเด้พี่น้องมันหนีขึ้นไปทางพุ่น หนีขึ้นไปทางทะเลทางพุ่นมันอยู่ได้ซุน้ำเด้ บ่ได้ปล่อยนำไว้นำมัน ต้นหญ้าเด้บ่ได้ปล่อยไว้นำต้นหญ้าอันคือจั่งปลาทั่วไปเด้พี่น้อง อมไว้ บ่ออกมาเป็นตัวอ่อนเป็นตัวน้อยลูกน้อยๆเป็นอันอิหยังปลาอ่อนปลาน้อยปลาลูกคอกหั่นปลาลูกคอกปลาคางดำ มันก็อมไว้พ่อมันน่ะนะ อุ้ยมึงจะหน้าที่อุ้มท้องซื่อไข่ออกมาโตโตเถิกโตพ่อนั่นไปอมไว้โลดอมไว้เสี่ยงไว้ไปเฮ็ดแดดเดียวซะเฮ็ดหยังกินก็ได้หลายอย่างหลายแนวบ่อึดแต่เมนูสิเฮ็ดจะว่าบ่พี่น้องข้อยว่านะมันน่ะนะสิหนีบ่ทันนี่บ่ต้องว่ากำจัดยาก คือจังบักหอยเซอหอยเซอรี่คือจังบักตั๊กแตนอันปลาทางกานั่นแม่นบ่ เห็นแต่ได้เอามาเลี้ยงได้ล่ะตั๊กแตนมื้อนั้นดับแนว มาพ้อคนอีสานมื้อนี้ดับแนว บักหอยเซอรี่คือจังบักตั๊กแตนอันปลาทางกานั่นแม่นบ่ เห็นแต่ได้เอามาเลี้ยงได้ล่ะตั๊กแตนมื้อนั้นดับแนว มาพ้อคนอีสานมื้อนี้ดับแนว ยายแม่ล่ะว่ามึงสิแม่นมึงหูจักความแท้เนาะ ภาษาปลาหมอคางดำให้มันมาพ้อภาคอีสานเบิ่งแหน่ให้มันมาเจอคนอีสานเบิ่งแหน่นับประสากันดีดี พ่อกับลูกอมกันไว้ในในปากพี่น้อง เออ มันอมกันไว้ในปาก ตัวแม่หันมีหัวแม่นบ่ล่ะ ลองมึงมาทำไมบักคางดำนี่ ข้อยก็อยากพ้อคือกันนะบักคางดำนี่ เลี้ยงก็เลี้ยงง่ายตายก็ตายยากพี่น้องดีบ่ดีปกป้องรักษา หมู่เจ้าเห็นข่าวบ่พี่น้องปลาหมอคางดำ คือโพดคือโพดแท้ พูนอยู่ทางสมุทรปราการอยู่ทางใดทางภาคใต้ทางใดพุ่นมันขึ้นไปทางพุ่นยายแม่ล่ะว่ามึงสิแม่นมึง